บทที่ 21 คำขอโทษ ลั่วอูโมโหรู้สึกเหมือนอยากจะชกใครสักคนด้วยความโกรธ เพราะสูตรดังกล่าวนี้มันน่าสมเพชเกินไป นี่ก็เพื่อสิ่งที่ข้าต้องการเช่นกัน ลั่วอูทิ้งสมุนไพรเลือดประตูและรองเท้าหนังลงไปในส่วนต่อประสานการสังเคราะห์ ซึ่งการทำแบบนี้ยังคงเป็นการทดลองปลายเปิดมั่วๆนั่นคือแปลว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ลองโยนของสุ่มๆเข้าไปก่อนแล้วค่อยลองทำดูว่าจะได้ผลแบบไหน บางทีเขาอาจจะได้อะไรประหลาดๆกลับมาก็เป็นได้ ได้รับดาบเลือดเดือดระดับตำนาน แต้มเสียน 5 ดาบเลือดเดือดนั้นมีความยาวกว่า3ฟุตใบมีดสีแดงสดราวกับมันเปื้อนด้วยเลือดของมนุษย์และมีร่องในด้ามซึ่งดูแปลกประหลาด ยาวิญญาณผสมรองเท้าหนังออกมาได้เป็นดาบอย่างนั้นหรือ ในเมื่อไหปีศาจสามารถปรับแต่งได้ทุกสิ่งเขาก็จะรับมันไว้อย่างไม่เกรงใจ อาวุธวิญญาณและชุดเกราะวิญญาณทุกชนิดเองก็แบ่งออกเป็นสี่ระดับสวรรค์ปฐพีตำนานและทอง ดาบเลือดเดือดนั้นอยู่ในระดับตำนานเป็นผลิตภัณฑ์ระดับกลางที่มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับได้ไม่ได้ดีมากแต่ก็ถือว่าดี ลั่วอูออกจากมิตรไหลหลังจากอยู่ในนั้นมานานกว่า7วันตอนออกมาเขาค่อนข้างเหนื่อยเล็กน้อย เนื่องจากความเร็วของช่วงเวลาที่แตกต่างกันในมิติใช้เวลา7วันส่วนโลกภายนอกนั้นเวลาผ่านไปเพียง2วัน เขาเดินออกจากห้องแล้วไปที่โถงของศาลาไปอยู่ นายน้อยกลับมาแล้วหรือเจ้ากะหลี่หยินออกมาต้อนรับด้วยรอยยิ้มสดใส แมวผีในอ้อมแขนของนางดูเหมือนจะตัวใหญ่กว่าเดิมมากที่ผ่านมาหลี่หยินทำตามคำสั่งของลั่วอู นางคอยป้อนยาวิญญาณให้มันทุกๆ 2-3 วัน คงเป็นเพราะเหตุนี้แมวผีจึงเติบโตอย่างรวดเร็ว ลั่วอูพยักหน้าให้เบาๆหลี่หยิน เจ้าช่วยออกไปซื้อรองเท้าหนังคู่หนึ่งใหม่ให้ข้าทีข้างนอกนั่นน่าจะมีของที่มีคุณภาพดีกว่านี้ นายน้อยต้องการรองเท้าหนังหรือเจ้ากะแต่การแต่งตัวแบบปกติของท่านไม่เข้ากับรองเท้าหนังวัวเลยนะเจ้ากะหลี่หยินถาม เจ้าซื้อมันมาเถอะ มันเป็นประโยชน์สำหรับข้าลั่วอูตอบ ได้ยินดังนั้นหลี่หยินพยักหน้าเจ้ากะ จากนั้นลั่วอูก็นำดอกไม้ฟีนิกซ์9กลีบออกมา เอาดอกไม้ฟีนิกซ์9กลีบนี้ไปวางไว้ที่หน้าร้านตั้งราคามันไว้ที่ 7,000 หินวิญญาณ ดอกไม้ฟีนิกซ์9กลีบนั้นเต็มไปด้วยเปลวไฟและมีรากที่เรียวยาวราวกับว่า9นกฟีนิกซ์กำลังโลดแล่นอยู่ในเปลวเพลิงและบินวนอยู่รอบๆกลีบดอกไม้ ดอกไม้ฟีนิกซ์9กลีบมู่เถากลืนน้ำลายของเขาเจ้าของร้านท่านไปหาหญ้าวิญญาณขั้นสูงชนิดนี้จากที่ไหนกัน เจ้านี่มันของดีมากเลยนะขอรับ โอ้ใช่ เอาดาบเล่มนี้ไปห้อยเอาไว้ด้วยเผื่อมีใครอยากจะซื้อตั้งราคาอยู่ไว้ที่500หินวิญญาณถ้าใครต้องการซื้อโปรดเรียกข้าด้วย ข้าจะดูว่ามีโอกาสขึ้นราคาหรือเปล่า นี่คือ ข้าก็เก็บมันมาได้เช่นกัน มู่เถาแอบคิดในใจว่าเขานั่งอยู่แต่ในห้องตลอด2 วันจะเอาเวลาไปที่ไหนได้ อีกอย่างต่อ ให้มีเวลา ไปข้างนอกเขาก็ดวงดีเกินไปหรือเปล่าเขาเก็บหญ้าวิญญาณระดับสูงได้ตามใจสั่งหรือไง ถึงจะยังสับสนแต่มู่เถาก็ทำตามคำสั่งของโลอูเขาวางดอกไม้ฟีนิกซ์และดาบเลือดเดือดไว้บนหน้าร้าน แม้ว่าที่นี่จะเป็นโลกแห่งสัตว์วิญญาณแต่ดาบจิตวิญญาณเองก็ยังมีตลาดของตัวเอง ในอดีตก่อนที่จะเป็นยุคทองของสัตว์วิญญาณพลังวิญญาณนั้นค่อนข้างบอบบางผู้คนจำนวนมากจึงต้องเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้เพื่อป้องกันตัวเองอาวุธอย่างมีดและดาบจึงยังคงเป็นที่นิยม เนื่องจากเหตุการณ์แมงป่องทรายเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาชื่อเสียงของศาลาไปอยู่ได้ถูกเปิดตัวอย่างโด่งดังและธุรกิจที่ผ่านมาก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่ ขนาดร้านค้านั้นเล็กเกินไปและปริมาณสินค้าก็น้อยเกินไป บางคนถึงกลับไปที่หอคอยวงชาหรือศาลาไปเปาโดยตรงหลังจากเข้าไปในร้านเพียงแค่รอบเดียวเพราะพวกเขาไม่สามารถซื้อสิ่งที่ต้องการได้ อาจถึงเวลาที่ร้านต้องขยายขนาดของร้านค้าและรับสมัครคนเพิ่มแล้วสินะ ลั่วอู่คิดพลางจับคางของเขา เขายังไม่รู้ว่าการทดสอบครั้งที่3ของเจ้าของร้านคนเก่าคืออะไร ความเข้าใจในธุรกิจของเขายังไม่ดีเท่าเจ้าของร้านคนเก่า ถ้าเจ้าของร้านคนเก่ามาช่วยเขาบ้างอะไรๆก็คงจะง่ายขึ้น อย่างไรก็ตามเมื่อไม่นานมานี้มีคนที่คุ้นเคยบางคนปรากฏตัวขึ้นมาบ้าง คนเหล่านี้ดูเหนื่อยเล็กน้อยแต่สายตาของพวกเขาค่อนข้างแน่วแน่และยืนยืดอกหลังตรง ทีมเขี้ยวหมาป่างั้นหรือลั่วอูขมวดคิ้ว ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมาที่ศาลาไปอยู่ แน่นอนว่าไม่นานหน้านี้ทีมเขี้ยวหมาป่ามาที่ประตูของศาลาไปอยู่ซึ่งลั่วอูก็เห็นกรงเหล็กขนาดใหญ่หลายหลัง กรงพวกนั้นถูกบังด้วยม่านบังแดดสีดำขนาดใหญ่ เจ้าของร้านลั่วเพิงหงเทียนประสานมือคำนับและกล่าวคำทักทาย ลั่วอูมองดูอย่างสงบท่านเพิงดูเหมือนว่าเพิ่งกลับมาจากการล่าสัตว์สินะถือว่าเร็วมาก ข้าจำได้ว่าเมื่อ2 วันก่อนท่านยังอยู่ในเมืองแห่งความพินาศอยู่เลย ฮ่าฮ่าเพิงหงเทียนยิ้มก็ข้ากลัวว่าข้าจะมาไม่ทันนะสิ อะไรไม่ทัน ลั่วอูงวย จากนั้นเพิงหงเทียนก็กระซิบว่าข้ามาที่นี่เพื่อทำธุรกิจกับศาลาไปอยู่ ข้าคิดว่าคนของข้าควรจะทำให้ชัดเจนข้าไม่ต้องการทำธุรกิจกับทีมเขี้ยวหมาป่าของท่านอีกต่อไปแล้วลั่วอูขมวดคิ้ว เพิงหงเทียนพูดไม่ออกได้แต่โบกมือให้เพื่อนพ้องหลายคนที่อยู่ข้างหลังเขา เปิดผ้าม่านบังแดดบนกรงเหล็กออกเพื่อให้เห็นสิ่งที่อยู่ด้านใน ลั่วอูรู้สึกประหลาดใจ กรงเหล็กขนาดใหญ่นั้นเต็มไปด้วยแมงป่องทราย พวกมันมีจำนวนเยอะมากเพียงแค่คลานไปมาก็ทำให้เกิดเสียงกระทบโลหะเล็กน้อย พวกเราจับแมงป่องทรายเหลืองกลุ่มเล็กๆได้มีแมงป่องทรายโตเต็มวัย53ตัวและลูกแมงป่องทราย23ตัวและข้าได้ไปซื้อจากทีมล่าสัตว์มา7ตัวและเก็บอีก30ตัวให้ส่งไปที่บ้านของข้า เพิงหงเทียนกล่าว ลั่วอูจะต้องตกใจ เขาออกจากเมืองไปเพียงแค่2วันแต่ก็จับแมงป่องทรายกลับมาได้มากขนาดนี้มันดูมีประสิทธิภาพเกินไป รู้ไหมตามปกติแล้วพวกเขาต้องใช้เวลา2เดือนกว่าทีมเขี้ยวหมาป่าถึงจะสามารถฆ่ากลุ่มของแมงป่องทรายที่อยู่รวมกันได้ ลั่วอูมองไปที่สมาชิกของทีมเขี้ยวหมาป่าและพบว่าใบหน้าของพวกเขาดูซีดเซียวและทุกคนต่างก็ได้รับบาดเจ็บ ที่น่าสังเวชที่สุดคือผ้าพันแผลของพวกเขาซึ่งมีกลิ่นคาวเห็นได้ชัดว่าเขาถูกตะขอพิษของแมงป่องทรายโจมตีหากไม่จัดการกับมันทันเวลารีบรักษาเขาคนนั้นจะต้องตาย มันทำให้เขาเดาได้ว่าพวกเขาไม่ได้เลือกที่จะวางกับดักหรือใช้การโจมตีแบบกองโจรและวิธีการล่าสัตว์ที่มีเสถียรภาพอื่นๆ แต่พวกเขาเลือกที่จะสู้ตรงๆอย่างยากลำบากเพื่อให้พวกเขาสามารถบรรลุเป้าหมายได้ในเวลาอันสั้น ทำแบบนี้ทำไมกันลั่วอูถามทันที คนอื่นเองก็ไม่รู้แต่เพิงหงเทียนเข้าใจในสิ่งที่ลั่วอูถาม เพิงหงเทียนยิ้มกว้างครั้งก่อนข้าได้ใช้ประโยชน์จากเจ้าของร้านลั่ว มันทำให้ข้าไม่สบายใจครั้งนี้ข้าจึงนำแมงป่องทรายจำนวนมากมา เพื่อแก้ไขและขายให้คุณในราคาครึ่งหนึ่งของราคาตลาด ลั่วอูนิ่งเงียบไปไม่จำเป็นต้องรีบร้อนไปหรอกนะเขาถอนหายใจเบาๆ มันเป็นเรื่องเร่งด่วนเพิงหงเทียนพูดด้วยเสียงเบาถ้ามีทีมอื่นส่งแมงป่องทรายให้เจ้าของร้านลั่วไปแล้ว การขอโทษครั้งนี้ของข้าก็จะดูไม่มีน้ำหนัก ลั่วอูพูดอะไรไม่ถูกเมื่อเจอคำตอบแบบนี้เพื่อที่จะชดใช้ในสิ่งที่ตนเองทำลงไปพวกเขายอมทำทุกอย่าง ดังนั้นการกระทำของพวกเขาเองก็ไม่มีเหตุผลให้โกรธ มู่เถารีบไปหายาแก้พิษให้สมาชิกทีมเขี้ยวหมาป่าลั่วอูกล่าวจากนั้นก็เสริมว่าข้าจะรับแมงป่องทรายพวกนี้เอาไว้ในศาลาไปอยู่ข้าจะซื้อในราคาปกติ ข้าไม่สามารถปล่อยให้ท่านเพิงขาดทุนได้หรอก สีหน้าของเพิงหงเทียนเต็มไปด้วยความสุข เขารู้ว่าลั่วอูรักษาคำพูดเสมอ ลั่วอูคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าถ้าเจ้าต้องการหลังจากนี้สัตว์วิญญาณทั้งหมดที่เจ้าจับได้ในอนาคตศาลาป่าอยู่จะรับซื้อไว้เอง โดยให้เพิ่มจากราคาตลาด 30% ไม่ใช่ 20% งั้นเหรือเพิงหงเทียนรู้สึกดีใจมาก ลั่วอูยิ้มให้อีกฝ่ายทีมเขี้ยวหมาป่าได้ให้ความร่วมมือกับศาลาป่าอยู่ของเราหลายครั้ง ดังนั้นมิตรเก่าแก่จึงน่าจะให้ประโยชน์มากกว่า ขอบคุณมากเจ้าของร้านลั่ว นี่คือยารวบรวมวิญญาณ ซึ่งสามารถช่วยให้การฝึกฝนก้าวหน้าขึ้น ข้าได้ยินว่าท่านติดอยู่ในระดับทองแดงมาเป็นเวลานานยาเม็ดนี้อาจจะช่วยได้บ้าง นอกจากนี้ลั่วอูยังให้ยาแก้โรคทุกชนิดเพื่อขอบคุณพวกเขาเป็นระยะเวลาหนึ่ง ลั่วอูนั้นเป็นคนใจกว้างต่อผู้คนที่เป็นมิตรของเขาและมีน้ำใจต่อเขา